ที่บ้านใครมีบ้างครับเหรียญละหนึ่งล้านบาทผมรับซื้อจริงรับซื้อเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้ารูปเรือหงส์แบบนี้ใครมีเหรียญละหนึ่งล้านบาทนะครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเย็นกับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆท่านครับใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์แบบนี้นะครับใครที่มีวันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะได้พบโชคเพราะเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ฟังนะครับบางเหรียญมีมูลค่าสูงถึงเหรียญละหลักล้าน ฟังไม่ผิดครับเหรียญนี้แลกบ้านเหรียญนี้แลกรถแลกที่ดินตามต่างจังหวัดได้เลยนะนะครับใครที่มีเหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์ในวันนี้หยิบขึ้นมาดูครับคุณมีสิทธิ์ที่จะรวยพูดได้คำเดียวคุณมีสิทธิ์ที่จะพบโชคนะครับหนึ่งเหรียญหนึ่งล้านบาทใครคิดว่าตัวเองมีเหรียญห้าบาทแบบนี้อยู่ในมือบ้าง เหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่มีรูปเรือสุพรรณหงส์ใครคิดว่าตัวเองมีบ้างสวัสดีพี่เทนเทนครับสวัสดีพี่ณัฐพลทองแดงครับพี่จารุวรรณส่งรูปมาทางไลน์เดี๋ยวตอบให้นะครับนะครับสวัสดีพี่ดาวรุ่งนะครับแสดงว่าที่ผมส่งไปเพจปลอมได้เลยพี่จ๋าเพจจริงประเมินราคาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องออกบัตรรับรองไม่ต้องทำบัตรรับประกันใดๆทั้งสิ้นเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ครับเขาเรียกว่าเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้ารูปเรือ บ้านใดมีเรือบ้านนั้นจะมีสุขจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เมื่อคุณหยิบขึ้นมาครับแล้วคุณดูตรงนี้ฮะ มีรูปเรือเอาใครที่เคยเห็นเหรียญห้าบาทแบบนี้บ้างใครเคยเห็นพิมพ์เคยเห็นแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยวันนี้รีบไปนะครับรีบไปเลยไลฟ์ไม่เกินสิบนาทีก็จะไปแล้วดูนะครับพี่ฝากหน่อยนี่คือเหรียญ one dollar นะครับบ้านใดมีเหรียญแบบนี้ติดต่อผมมาผมยินดีรับซื้อของคุณอย่างแน่นอนนะครับอันหนึ่งสี่พันถึงอันละสามแสนอย่าไปขัดอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดอย่าไปถูนะครับบ้านใดเนี่ยมีพระเครื่องดูเลย รีบครับวันนี้รีบไปพอดีมีลูกค้ามารอเมื่อกี้ครับน้องก็เพิ่งบอกนะครับนี่คือพระเครื่องบ้านใดมีพระเครื่องแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นพระคำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำพระยี่ห้าพุทธศตวรรษหรือจะเป็นหลวงพ่อสุดหลวงปู่ทวดหลวงปู่แหวนตามหน้าจอครับบ้านใดมีพระเครื่องอยากจะปล่อยอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินสดฟังน้องนะคุณติดต่อผมมาได้นะครับพระเก่าพระใหม่พระกล่องนี่ถาดเนี้ยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ เนี่ย ก่อนมาไลฟ์สดเนี่ยถาดเนี้ยเพิ่งซื้อมาบ้านใดมีพระเครื่องนะคุณอย่าลืมนะครับพระบางองค์มีมูลค่าหลักสิบล้านบาทคุณติดต่อผมมาได้ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอส่งรูปมาประเมินราคาประเมินราคาฟรีนะจ๊ะขอบพระคุณครับป้าดูนะฮะเหรียญห้าบาท แบบนี้เมื่อคุณหยิบขึ้นมาแล้วคุณดูครับจุดสังเกต บอกเลยนะครับง่ายมากๆใครที่มีเหรียญแบบนี้ติดต่อผมมาครับสวัสดีพี่เทนเทนนะครับสวัสดีพี่ณัฐพลครับ สวัสดีพี่จารุวรรณนะครับสวัสดีพี่ช่างขาวสวัสดีพี่ดวงพรนะครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังครับสวัสดีพี่พรนะครับพี่จ๋าเหรียญคุณมีเหรียญนี้เหมือนถูกหวยหนึ่งล้านเลยนะ ใครคิดว่าตัวเองมีเหรียญห้าบาทเหรียญนี้หยิบขึ้นมาครับพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย เหรียญละหนึ่งล้าน ไม่ต้องดูตรงไหนดูตรงนี้แหละเหรียญละหนึ่งล้านดูอย่างไร ใครที่มีเหรียญห้าบาทมีรูปเรือพิมพ์มีแล้วกดหัวใจรัวๆครับสวัสดีพี่ชีวิตเราต้องสู้นะครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยวันนี้รีบไลฟ์รีบไปนะครับก็ติดต่อมานะครับอ่ะเมื่อคุณมีนะครับใครที่มีเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ ดูนะครับมีเหรียญห้าบาทจุดแรกที่ให้คุณดูครับมีรูปเรือเห็นไหม นะครับแล้วเหรียญห้าบาทเหรียญนี้ปีอะไรฮะ ดูนะครับนี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าที่เป็นรูปเรือสุพรรณหงส์ปีสามสิบคือปีแรกที่ผลิต ฟังนะครับปีสามสิบคือปีแรกที่ผลิตตามระบบนะครับปีสามสิบเอ็ดคือปีที่สองที่ผลิตตามระบบ เห็นไหมครับคุณดูนะครับปีสามสิบกับปีสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญที่พบเจอได้โคตรเยอะ ฟังนะปีสามสิบกับปีสามสิบเอ็ดเป็นเหรียญที่ผลิตโคตรเยอะ ราคาไม่แพง ย้ำนะครับราคาไม่แพงแต่เมื่อคุณหยิบเหรียญห้าบาทของคุณขึ้นมาครับแล้วปีตรงนี้ฮะ เป็นปีพศที่ผมตามหาคือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งเหรียญที่คุณหยิบขึ้นมาครับคุณมารับเงินที่ผมได้เลยเหรียญละหนึ่งล้านครับ เหรียญละหนึ่งล้านบาทครับเป็นเหรียญห้าบาทที่ผมตามหาปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครับ เหรียญละหนึ่งล้านบาทครับใครพบเจอคุณอยากจะขายคุณติดต่อผมมาได้เลย เหรียญละล้านจะต้องเป็นปีพศสองพันห้ ร้อยยี่สิบเก้า เท่านั้น ขอบพระคุณครับฝากหน่อย อันนี้ฝากหน่อย มีคนก็มีคนสอบถามกันมาเยอะ เหรียญห้าบาท คุด เหรียญละหนึ่งล้านบาท ดูยังไงวะแบงค์ นี่คือเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้าแบบพญาครุฑตรง อ่ะคุณดูนะครับ แบบพญาครุฑตรง ใครที่พบเจอเหรียญนี้ มีราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาท ฟังไม่ผิดครับ มีราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาท ปีสามสิบขายไม่ได้ครับ ขายได้เฉพาะปีสองเก้าครับ ขอบคุณพี่วุฒิครับ ดูนะครับห้าบาทพญาครุฑเหรียญละล้าน ดูอย่างไร พี่ฝากหน่อยนะ ใครที่มีเหรียญครุฑตรงนะครับ ปีนี้ ปีนี้ ปีอะไร ปีอะไรจ๊ะ นี่คือเหรียญพญาครุฑห้าบาทครุฑตรงปี ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เมื่อคุณหยิบเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ขึ้นมาครับ จะมีอยู่สองแบบ คุณฟังผมนะ จะมีอยู่สองแบบ แบบนี้คือแบบพระเศียรใหญ่ที่เป็นแบบธรรมดา ย้ำนะครับ นี่คือแบบพระเศียรใหญ่ที่เป็นแบบธรรมดา เหรียญอีกหนึ่งเหรียญคือแบบพระเศียรเล็ก ที่มีราคาเหรียญละหนึ่งล้านบาท คือเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ครับ ห้าบาทรัชกาลที่เก้า รูปพญาครุฑพระเศียรเล็ก ย้ำนะครับ ใครมีคุณจงรีบกลับไปดูนะครับ พระเศียรเล็กนี่คืออันดับหนึ่งของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้า สวัสดีน้องธีรพลนะ นะครับ เป็นอันดับที่หนึ่งของเหรียญห้าบาทรัชกาลที่เก้า เหรียญนี้คือแบบพระเศียรใหญ่ ใหญ่กับเล็กดูยังไง ผมยกตัวอย่างที่เหรียญหนึ่งบาทมาให้คุณดูครับ ดูที่ตัวดอเด็กเหมือนกัน เห็นไหมอันดับที่หนึ่งห้าบาทเป็นเหรียญดอเด็กคอสั้น เห็นไหมดูนะครับ ดูที่ตัวดอเด็กตรงนี้นะ ภูมิพลอดุลยเดชดอเด็กตรงนี้ ถ้าเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้ เหรียญละหนึ่งล้านบาท คุณติดต่อผมมานะครับ อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าบ้านคุณจะมีของเก่านะครับ แบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับ เครื่องเงิน เครื่องกระเบื้อง เครื่องลายคราม พระเครื่อง พระบูชา มีของเหล่านี้อยู่ที่บ้าน อยากจะขายทำยังไงครับ พี่จ๋า add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอครับ ส่งรูปของคุณมาประเมินราคาที่เราหากคุณของคุณที่คุณส่งมามีราคาเราจะรีบตอบกลับทันทีครับนะครับ วันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ